แวบไปแวบมาไม่มีปัญหาหรอกเนาะ ก็ก็ทำเหมือนกัน <laughs> ทำเหมือนกันเนาะ ไม่ติ๊กไม่อะไรทำแบบสบายสบายคนเข้ามาก็สบายคนคนทำก็สบายสบาย มามามา มาแทนคุณปลานะคะคุณปลาเขา เพิ่งเจอกันค่ะบ้านคุณตา เจอกันทุกวันทุกเวลาเนาะคุณสุนชัย หน้าบ้านมันจะร้อนเนาะ ก็ย้ายมาอยู่ในครัวเนี่ยแหละ อยู่ในครัวมีของกินด้วยสวัสดี ปัญใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปัญใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่ในครัวดีกว่า อยู่ใน เอ่อคุณฝันชัย คุณ คุณขวัญชัยเพชรเพชรสวรรค์ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดแล้ว เอ่อระดับเอเอเนี่ยนะก็น่าจะเป็นน้องน้องเล็กสุดเลยอะระดับแต่อายุไม่ อ่านใจรับทราบ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกันเวลาใหม่นะคะ พบกัน สี่โมงจะได้ไม่ต้องลกไม่ต้องขึ้นเนาะ สี่โมงก็ไม่ต้องขึ้นก็เออล่นเวลาขึ้นมาหน่อยก็สบายดีเหมือนกัน คุณมนัสก็ อ๋อครับสวัสดี สวัสดียินดีมากครับผม ปัญใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปัญใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ สวัสดีค่ะ ออกไปซื้อ ต้องไปบ้านคุณอาลีตอนห้าโมงเนาะเออก็ดีเหมือนกันแหละ <laughs> เรา เออ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เจอกันทุกวันเลย คุณมนัสเอ่อสวัสดี สวัสดีค่ะ ออกไปซื้อ ในเส้นทางนี้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณ ดีค่ะ คุณตุ๊กตาตอบกับคุณขวัญชัยเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณมนัส สวัสดีเขารอบห้องนะคะคุณมนัสบอกสวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดี ไม่ลงเนาะ เขาติดธุระเนาะติดธุรกิจคนเรามันก็มีธุรกิจเอ้ไม่ใช่มันก็มีธุร ปัญใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปัญใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ ว่าขึ้นกี่โมงกี่โมงคะคุณขวัญชัยแจ้งเวลาด้วยค่ะ ทุกทุกท่านด้วย เด้อผมยังอีกไกลอยากไปให้ทันเพื่อนครับ ในเส้นทางนี้เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณ ที่ทำงานคุณอาลีเขาก็มีเลี้ยงเนาะ คุณขวัญใจตอบกับคุณอาลีค่ะคุณอาลีบอก พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็วันหยุดเนาะแต่แต่บางบางบางที่บางบริษัทเขาก็ยังไม่หยุดเนาะบางบริษัทเขา ไอ้คุณปันใจนะคะคุณปันใจ คุณขวัญใจตอบแล้วเนาะ ก็ ก็ช่วย ปันใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปันใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ ดีเนาะคุณขวัญชัยก็สวัสดีครับคุณอาลีเนาะ เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีแวบๆนะ ร้อนเนี่ยอันนี้ก็ร้อนนะนั่งอยู่ขนาดนั่งอยู่ในครัวก็ยังร้อนเพราะว่าหน้าบ้านนี่จะร้อนเพราะว่าแดดมันส่องหน้าบ้านเนาะ คุณอาลีอ่ะสวัสดีคุณตุ๊กตา สวัสดีค่ะมาทักทายส่งกำลังใจให้ขอบ ต้องไปบ้านคุณอาลีตอนห้าโมงเนาะเออก็ดีเหมือนกันแหละ <laughs> เรา เออ มาแทนคุณปาค่ะ แกงเขียวหวานเนาะทางภาคกลาง โอเคทุ่มหนึ่งเนาะโอเค